ใกล้สิ้นปีแล้วนะคะ น่าจะอีกสักสองสัปดาห์ ก็ปกติช่วงสิ้นปีอะค่ะ จะเห็นเพื่อนๆใน Facebook เริ่ม เหมือนสรุปชีวิตตัวเองในปีที่ผ่านมาว่าตัวเองทำอะไรผิดพลาด มีอะไรดีขึ้น มีอะไรสมหวัง มีอะไรยังไม่สมหวัง แล้วก็ปีหน้า ใครคิดแพลนอยากที่จะทำอะไรต่อไป หรือว่า อยากจะได้อะไร หรือว่าอยากจะปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เราในฐานะที่เป็นคริสเตียน เราเป็นผู้เชื่อ ก็เลย มีคำคำหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่า เราควรที่จะทบทวนชีวิตเราในฐานะของผู้เชื่อเหมือนกัน เนื่องจากว่าชีวิตเราสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตของเราก็คือองค์พระผู้เป็นเจ้า เราดำเนินชีวิตอยู่อยู่ด้วยความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราอยากจะทบทวนเนี่ยมันอันดับแรกที่เราควรจะทบทวนคือการดำเนินชีวิตกับพระองค์ นะคะ ซึ่งในปีที่ผ่านมาหัวข้อหนึ่งที่ ผุดขึ้นมาก็คือ ในปีที่ผ่านมาจนถึงใกล้จะสิ้นปีเลยนะคะ เราทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัยบ้างไหม แล้วก็ปีหน้า เราคิดว่าเราจะทำให้พระเจ้าเสียพระทัยน้อยลงไหม หรือว่า เราจะดำเนินชีวิตใหม่ที่ไม่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยเลย นะคะ ซึ่งเวลาเรานึกถึงคำว่าทำให้พระเจ้าเสียพระทัยเนี่ย ในพระคัมภีร์เนี่ยมันจะมีอยู่คำคำหนึ่งที่ที่ค่อนข้างจะเด่นชัดก็คือว่าอย่าทำให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ในพระคัมภีร์ใช้คำว่าองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์แต่ในความเป็นจริงแล้วอะค่ะ พระเจ้าองค์พระบิดา องค์พระเยซูคริสต์และองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเป็นสามบุคคลก็จริงแต่พระองค์ทรงมีพระลักษณะเป็นพระเจ้าเหมือนกันทุกประการ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้พระเจ้าดีพระทัย หรือสิ่งที่ทำให้องค์พระเยซูคริสต์โกรธคงเป็นไปไม่ได้ที่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเฉยๆ หรือสิ่งที่ทำให้ องค์พระบิดากริ้วคงเป็นไปไม่ได้ที่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์กับคงกับองค์พระเยซูคริสต์จะบอกว่า ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยก็คือสิ่งที่ทำให้องค์พระผู้เป็นเจ้า คือองค์พระบิดาและองค์พระเยซูคริสต์ทรงเสียพระทัยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ในคำว่าอย่าทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยเนี่ยมันจะมี มันจะมีคำคำนี้ค่ะอยู่ในทั้งทั้งพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ในพันธสัญญาเดิมเนี่ยมันจะอยู่ในอิสยาห์บทที่หกสิบสามข้อสิบซึ่งถ้าไปอ่านในในบทนั้นค่อนข้างยาวนะคะ จะเป็นเรื่องของจะกล่าวถึงพระเมตตาของพระเจ้า กล่าวถึงความรักมั่นคงของพระเจ้า และกล่าวถึงความดีของพระเจ้าที่มีต่อชนชาติอิสราเอล แล้วก็สุดสุดท้ายก็คือบอกว่าแต่ว่าชนชาติเหล่านี้ได้กบฏต่อพระองค์และทำให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัยคำว่ากบฏเนี่ยมันหมายถึงการทรยศหักหลังหรือว่า อยู่ฝ่ายตรงข้ามกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูในพันธสัญญาใหม่เราก็อาจจะคิดว่าเราไม่ได้กบฏต่อพระเจ้าเดี๋ยวเราลองฟังไปด้วยกันนะคะในพันธสัญญาใหม่คำว่าอย่าทำให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยเนี่ยอยู่ในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สามสิบเราคงคุ้นเคยกันดี ทั้งบทเนี่ยนะคะ จะเริ่มต้นด้วยเรื่องของความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของผู้เชื่อ ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของของพระกายนะคะซึ่งในบทเนี้ยบทบทที่สี่ทั้งบทเลยนะคะจะเริ่มต้นด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพระกายเขาได้อธิบายถึงว่าเราทุกคนเนี่ยเป็นกายเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์มีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกันแล้วก็มีพระเจ้าผู้เป็นพระบิดาองค์เดียวกัน เรามีความเชื่อเดียวเรามีบัพติศมาเดียวคือเรามีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์แล้วก็เราบัพติศมาในการ ตายร่วมกันกับพระองค์และเป็นขึ้นมาร่วมกันกับพระองค์อันนี้คือตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นเรื่อยมาเลยนะคะ แล้ว หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีหัวข้อว่าชีวิตเก่าและชีวิตใหม่ในใน ในหัวข้อเนี่ยเขาจะให้เขาจะกล่าวถึงว่าให้เราเนี่ยละทิ้งชีวิตเก่า และการประพฤติดั้งเดิมนะคะซึ่งชีวิตเก่าและการประพฤติดั้งเดิมที่ในบทนี้ได้ได้กล่าวไว้เนี่ยก็คือให้เราทิ้งสิ่งที่ไร้สาระ ละเว้นจากการร่วมประเวณีการโสโครกการละโมบคำพูดที่ไม่เหมาะสมทุกอย่าง ซึ่งละทิ้งอย่างเดียวไม่พอในบทนี้ยังสอนให้เราต้องสวมสภาพใหม่ก็คือการดำเนินชีวิตตามแบบพระเจ้าเพราะว่า เราได้ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้วตามพระตามพระฉายาของพระองค์ทีนี้เราก็ ถ้าเราอ่านไปเรื่อยเราจะพบว่าวิถีชีวิตใหม่เนี่ยที่ได้กล่าวไว้ในข้อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เนี่ยนะคะจะพูดถึงการละทิ้งความเท็จ ให้พูดความจริงโกรธได้แต่ต้องให้อภัยประพฤติในสิ่งที่ถูกต้องและอย่าให้คำเลวร้ายออกจากปากของท่าน พอหลังจากประโยคนี้ปุ๊บจะต่อด้วยว่าอย่าทำให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัย จงเอาความขมขื่นความฉุนเฉียวความโกรธการทุ่มเถียงการพูดจาดูหมิ่นรวมทั้งการร้ายทุกอย่างออกไปจากตัวเรา ทั้งหมดที่เรากล่าวมาเนี่ยค่ะทั้งเรื่องการเป็นพระกายเดียวกัน การละทิ้งตัวเก่าและการสวมสภาพใหม่เนี่ย ยังอยู่ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้เชื่อที่เป็นพระกายเดียวกันไม่ได้พูดถึงเรากับคนอื่นพูดถึงเรื่องของพระกายเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัยก็แสดงว่ามันจะต้องมาจากการดำเนินชีวิตของเรา ต่อพี่น้องของเราที่เป็นพระกายเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกครั้งอะค่ะที่เรามีความรู้สึกขมขื่นฉุนเฉียว โกรธทุ่มเถียงกันดูหมิ่นกันแล้วก็ทำการร้ายต่อกันเนี่ย ให้เราระลึกถึงเสมอว่า เรา เราไม่ได้รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไว้อะค่ะ เราไม่ได้เห็นแก่องค์พระเยซูคริสต์ เราไม่ได้เห็นแก่องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงเป็นองค์พระวิญญาณที่อยู่ในเราทุกๆคนและเราก็ไม่ได้เห็นแก่พระเจ้าซึ่งเป็นองค์พระบิดาของพวกเราทุกคน เราไม่ได้กระทำต่อ มนุษย์แต่ว่าเรากำลังทำต่อ พระเจ้าพระเยซูคริสต์และองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งที่ทำให้พระเจ้าเสียพระทัยเนี่ยคือสิ่งที่มาจากชีวิตเก่า ซึ่ง ในบทนี้ก็ได้สอนให้เราละทิ้ง แล้วก็บอกให้เราสวมสภาพใหม่ซึ่งใน ข้อที่สามสิบสองอะค่ะ ได้บอกไว้ว่าสภาพใหม่ที่เราต้องสวมก็คือจงมีใจกรุณาใจสงสาร ให้อภัยกัน อดทนอดกลั้นต่อกันแล้วก็สุภาพอ่อนโยนต่อกัน การดำเนินชีวิตใหม่ที่ที่เราอ่านถ้าเราไปอ่านในบทที่สี่ทั้งหมดเนี่ยนะคะที่ที่กล่าวไว้ว่า ให้เราละทิ้งอะไรและให้เราสวมสภาพใหม่อะไรเงี้ย สภาพใหม่ที่เขากล่าวถึงทั้งหมดนะคะถ้าเราพิจารณาดีๆอ่ะมันจะตรงกับการดำเนินชีวิตในความรักที่อยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่ สิบสาม เราเปิดมาดูหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามกันนะคะ มันเป็นคำที่เรา เป็นบทที่เราได้ยินอาจารย์สอนบ่อยมากจนบางครั้งเราก็รู้สึกว่า ฉันได้ยินหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามอีกแล้ว ฉันได้ยินเรื่องการดำเนินชีวิตในความรักอีกแล้ว ฉันได้ยิน อีกแล้วแต่ว่าการได้ยินมันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องได้ยินไปเรื่อยๆความรักนั้นก็อดทนนานและมีใจปราณีความรักไม่อิจฉาไม่อวดตัวไม่หยิ่งผยองไม่หยาบคาย ไม่ฉุนเฉียวไม่เห็นแก่ตัวไม่ช่างจดจำความผิดไม่ชื่นชมยินดีในความอธรรมแต่ชื่นชมยินดีในความจริงความรักทนได้ทุกอย่างเชื่ออยู่เสมอมีความหวังและความทรหดอดทนอยู่เสมอ ตัวตนใหม่ที่ในเอเฟซัสบทที่สี่สอนให้เราดำเนินนั้นนะล้วนอยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามนะคะ แล้วก็ อีกประการหนึ่งที่เรา สามารถเรียนรู้ได้จากเอเฟซัสบทที่สี่ก็คือว่าการดำเนินในความรักที่ว่านั้นน่ะคือการดำเนินในความรักคือการรักซึ่งกันและกันรักคนที่อยู่ในพระกายเดียวกัน ซึ่งก็ตรงกับ ยอห์นบทที่ สิบสาม ข้อที่สามสิบสี่ที่พระเยซูคริสต์ได้เพิ่งบอกว่าเราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้รักซึ่งกันและกันเรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไรท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ในพันธสัญญาเดิมอะค่ะการกบฏก็คือการไม่เชื่อฟังและทำสิ่งที่ตรงข้ามกับพระเจ้าเนี่ย ทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัยในพันธสัญญาใหม่การดำเนินชีวิตแบบเก่าก็ไม่ได้ต่างอะไรจากการกบฏกับพระเจ้าเพราะการดำเนินชีวิตแบบเก่าก่อนที่เราจะได้รับความรอดมันคือการทำในสิ่งที่ตรงข้ามกับที่พระเจ้าสอนถ้าเราอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพระเจ้าปุ๊บเราก็ไม่ได้ต่างอะไรจากกบฏในพันธสัญญาเดิม ซึ่งเราก็สามารถทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัยได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ทุกครั้งที่เรา ที่เรามีความรู้สึกที่ ไม่ดีต่อพี่น้องอะค่ะ มันมันอาจจะยากตรงที่ ฉันจะรักเขายังไงล่ะแล้วเราก็เคยได้ยินบ่อยมากเลยว่า ฉันรักเธอด้วยความรักของพระเจ้า แต่ว่าข้างในอะ เราเราต้องตอบตัวเราเองด้วยว่าข้างในเรารักเขาด้วยความรักของพระเจ้าจริงไหมหรือว่าเราพูดว่าฉันรักเธอด้วยความรักของพระเจ้าแล้วมันก็จบ แต่ข้างในเรายังขมขื่นข้างในเรายังฉุนเฉียวข้างในเรายังรู้สึกว่า ฉันมองหน้าเธอทีไรแล้วฉันก็หงุดหงิดฉันมองหน้าเธอทีไรแล้วฉันก็ยังผุดภาพที่มันทำให้ฉันไม่พอใจขึ้นมาถ้าถ้าถ้ามันยังเป็นอย่างนั้นน่ะ ประโยคที่ว่าฉันรักเธอด้วยความรักของพระเจ้ามันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยมันไม่ได้ต่างอะไรจากการที่เราท่องสูตรคูณเลยอะค่ะเพราะฉะนั้น เราไม่สามารถรักผู้อื่นได้ด้วย ด้วยกำลังของเราเอง วิธีหนึ่งที่ที่เคย ที่เคยใช้แล้วได้ผลก็คือทุกครั้งที่เรานึกถึงคนที่ทำให้ เรารู้สึกไม่ดีที่เป็นพี่น้องในพระกายเดียวกันนะคะ เราจะมองหน้าเขาแล้วเราก็จะบอกว่า พระเจ้าก็อยู่ในเขา พระเยซูคริสต์ก็อยู่ในเขา องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงอยู่ในเขา ซึ่งทุกครั้งที่เรานึกแบบเนี้ยมันจะช่วยให้เรา มันจะช่วยให้เราสามารถรักเขาได้ นอกเหนือจากกำลังของเราเอง แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ ให้ คำสอนเรื่องการเป็นพระกายเดียวกัน มันสมบูรณ์มากขึ้น เพราะว่า ถ้าเราผู้เป็นพระกายเดียวกันเรายังไม่สามารถรักกันได้เราลองนึกถึงภาพ ครอบครัวครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่มี พ่อแม่คนเดียวกันแล้วเรามี มีลูกสักสิบคนก็ได้อะค่ะแล้วมันวันลูกก็ทะเลาะตบตีกันโกรธกันฟ้อง ทะเลาะกันไปมาแล้วเดี๋ยวก็มาฟ้องพ่อถามว่าครอบครัวนั้นมันจะมีความสุขไหมก็เหมือนกับพระเจ้ามองลงมาแล้วเราทุกคนเป็นครอบครัวของพระองค์ พระองค์มองลงมาแล้วเราแล้วพระองค์ยังเห็นลูกๆของพระองค์ยัง ยังทะเลาะกันอยู่เลยอ่ะยังแบบยังรักกันไม่ได้อ่ะ ทั้งนั้นที่ พระองค์ก็ทรงสถิตอยู่กับทุกคนน่ะ นี่คือสิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัย ก็ ปีหน้าค่ะถ้าถ้าสมมติว่าเรา เราจะตั้ง ตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ การทำให้พระเจ้าทรงเสียพระทัย น้อยลง หรือไม่เสียพระทัยเลย น่าจะเป็นสิ่งที่ที่ที่เสริมสร้างชีวิตเราได้ดีมากขึ้นขอฝากพระวจนะข้อนี้ไว้กับทุกคนด้วยละกันนะคะ อธิษฐานร่วมกันค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับ พระวจนะของพระองค์ที่ทรงสอนให้เรารักซึ่งกันและกันและดำเนินชีวิตในความรัก เราทุกคนล้วนเป็นพระกายเดียวกันมีองค์พระบิดาเดียวกัน อยู่ในองค์พระเยซูคริสต์องค์เดียวกันและมีองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกันขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะทรง เสริมกำลังและช่วยให้เราทุกคน ที่ได้รับความรักจากพระองค์อย่างเต็มเปี่ยมสามารถให้ความรักของพระองค์ไปสู่พี่น้องและไปสู่คนที่ยังไม่เชื่อเพื่อที่เขาจะได้เห็นว่า พระองค์ทรงเป็นความรักเมื่อพวกเราทุกคนเป็นความรักเป็นตัวแทนของพระองค์ที่เป็นความรักไปสู่ผู้คนที่ยังไม่ได้รู้จักพระองค์ พวกเขาจะมาหาพระองค์และเป็นครอบครัวเดียวกันขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณค่ะ